สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคนวันจันทร์ทุกคนค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดวงการงานการเงินในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าสิงหาคม หรือพูดง่ายๆว่าครึ่งเดือนแรกของเดือนสิงหาคมนั่นเองนะคะ ก็ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะ ก็ไม่ต้องพูดเยอะ <laughs> เรามาเริ่มกันจากการงานก่อนเหมือนเดิมเลยนะคะ เรามาดูกันว่าการงานในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้านะคะของชาว อ่า ของคน ของคน ของคนที่เกิดวันจันทร์ จะมีสถานการณ์การงานยังไงบ้าง มีแนวโน้ม มีทิศทางยังไงบ้างนะคะ ให้ไพ่ช่วยทำนายให้ด้วยนะคะ พี่หมอขออนุญาตเป็นตัวแทนคนวันจันทร์นะ ขอดูการงานของคนวันจันทร์หน่อยค่ะโอเคเลย การงานคนวันจันทร์ในช่วงสองอาทิตย์นี้พี่หมอมองว่าโอเคมากๆเลยนะ ส่วนตัวนะ รู้สึกว่ามีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นหลายเรื่อง เราอ่านกันแบบแยกดีแยกร้ายอ่ะ มัน มันจะเห็นภาพชัดดีนะคะ เพราะฉะนั้นพี่หมอก็จะอ่านเป็นโอกาสดีกับโอกาสเกิดอุปสรรคละกันเนาะ เอาไม่ใช่สิ โอกาสดีกับปัญหาละกันดีกว่า เออ โอกาสดีกับปัญหาที่มีโอกาสจะเกิดนะคะ เราเริ่มจากเรื่องดีหรือโอกาสดีก่อนในช่วงสองอาทิตย์นี้เนี่ย เรื่องดีหรือโอกาสดีของคนวันจันทร์เนี่ย มองว่ามันเป็นในเรื่องของผู้คนค่ะ คน คนส่วนใหญ่ ใช้คำว่าส่วนใหญ่ เพราะเดี๋ยวมันจะมีในเรื่องของปัญหาก็ขึ้นคนเหมือนกัน แต่เราพูดเรื่องดีก่อน ก็คือคนส่วนใหญ่ที่เราต้องร่วมงานด้วยนะคะ ที่เราต้องไปเจรจา ไปติดต่อ ไปประสานงานด้วย ค่อนข้างที่จะให้ความร่วมมือกับคนวันจันทร์เป็นอย่างดี หลายๆคนเนี่ยขึ้นเกณฑ์ผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะมีโอกาสในเรื่องที่ ได้รับการ support การสนับสนุนการให้โอกาส การได้รับความช่วยเหลือ และในขณะเดียวกันหลายๆคนก็ขึ้นเรื่องของบริวารด้วยค่ะนั่นหมายความว่าใครที่นั่งตำแหน่งสูงหน่อยเนาะเป็นหัวหน้าเขาต้องคุมคนเยอะๆอะไรทำนองนี้ลูกน้องบริวารเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะให้ความร่วมมือกับเราเป็นอย่างดีนั่นหมายความว่า จะบอกว่าไงล่ะ คือคุณน่ะ มีข้อดีที่ ใครๆเนี่ยก็ให้ความร่วมมือนะโดยส่วนใหญ่นะคะโดยส่วนใหญ่ แล้วก็ ข้อดีต่อมาก็คือ ความสุข อ่าอันนี้หลายคนไม่ไม่รู้นะไม่รู้เหมือนกันว่าบางคนเขาเขาสนใจไหมว่าทำงานนี่ต้อง happy แต่พี่หมออ่ะสัมผัสลูกดวงเนี่ยหลายๆคนเนี่ยเขาก็ชอบนะชอบฟัง energy ที่ว่าตัวเองทำงานแล้วมัน happy เออเพราะฉะนั้นมองว่าหลายๆคนในช่วงสองอาทิตย์นี้นะคะคนวันจันทร์เนี่ยทำงานแบบมีความสุขอ่ะคือเหมือนกับงานมันไม่เครียดงานมันสบายๆงานมันไปเรื่อยๆชิลๆต่อให้จะมีปัญหาอะไรเข้ามาเถอะมีนะเดี๋ยวมันมีแน่ๆเพราะมันมี Devil รอแต่ว่ามันทำอะไรคุณไม่ได้เลยอ่ะโดยส่วนใหญ่คุณจะรู้สึกว่าเดี๋ยวก็แก้ได้อะถ้ามีปัญหาเข้ามาคนวันจันทร์ก็รู้สึกว่าเอ้ยเดี๋ยวก็แก้ได้เออเดี๋ยวก็ให้คนนี้ช่วยได้เดี๋ยวคนนั้นก็แก้ได้เดี๋ยวคนนี้ก็แก้ได้หรือตัวเราเองเนี่ยก็แก้ได้คือมันไม่ได้เครียดขนาดนั้นนะคะแล้วก็ งานเป็นไปตามที่คุณต้องการอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีนะคะคือถ้าคนวันจันทร์คิดวางแผนอยากให้งานเนี่ยออกมาแบบไหนในช่วงสองอาทิตย์นี้หรือที่ผ่านมาก็ได้แล้วมันยังไม่สำเร็จอ่ะในช่วงสองอาทิตย์นี้เนี่ยมีโอกาสที่สิ่งที่คุณคาดหวังมันจะเกิดขึ้นอ่าเป็นไปตามที่คุณต้องการเป็นไปตามที่คุณอยากให้เป็นนะคะข้อดีอีกหนึ่งข้อที่โดดเด่นก็คือเรื่องโอกาสค่ะ ในช่วงสองอาทิตย์นี้เนี่ยหลายๆคนจะมีการได้รับโอกาสดีๆเข้ามาใครกำลังตกงานอ่าเดี๋ยวมันจะมี part ที่ อ่ะพูดเลยละกันใครที่กำลังตกงานหรือใครที่กำลังมองหางานใหม่ อ่างานเก่าก็ดีแหละแต่อยากมองหางานใหม่อยากไปเติบโตอยากไปก้าวหน้าในช่วงสองอาทิตย์นี้มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับข้อเสนอทางการงานดีๆเข้ามา พูดง่ายๆก็คือใครตกงานก็มีโอกาสได้งานใหม่ใครมองหางานใหม่ที่ดีกว่าเดิมก็มีโอกาสเจองานใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะคะ โดยส่วนใหญ่มาจากไหนอ่ะเผื่อบางคนอยากรู้เนาะ เท่าที่พี่หมอมองเนี่ยมีทั้งที่เราเดินไปสมัครเองเนี่ยแหละแล้วก็มีทั้งที่มีคนยื่นโอกาสให้อารมณ์เหมือนมีคนมาชวนไปทำงานก็มีนะเออก็มีเหมือนกันนะคะแต่เดี๋ยวมันจะมีอุปสรรคเข้ามาด้วยนะเดี๋ยวเราไปไปรอฟังตรง part นั้นด้วยนะคะแต่ถามว่าร้ายแรงไหมบอกเลยว่าไม่ร้ายแรงนะแล้วก็ ในช่วงสองอาทิตย์นี้คนวันจันทร์หลายคนเลยค่ะมีโอกาสที่จะได้จับโปรเจกต์ใหญ่ๆหมายถึง แผนงานที่มันใหญ่ๆแผนงานที่มันสร้างชื่อเสียงแผนงานที่มัน มันสร้างชื่อคุณอะเออมันเป็นแผนงานใหญ่เป็นโปรเจกต์ใหญ่เป็นความมั่นคงในชีวิตมันไปตีความกับคนที่เพิ่งได้งานได้ด้วยอาจจะหมายถึงตำแหน่งที่ดีตำแหน่งที่มั่นคงตำแหน่งที่ใหญ่นะคะมีเกณฑ์เหล่านี้เข้ามาถือว่าเป็นข้อดีเพราะฉะนั้น ต้องบอกว่าในช่วงสองอาทิตย์นี้เนี่ยคนวันจันทร์เป็นช่วงกอบโกยนะพี่หมอมองว่าเป็นช่วงกอบโกยโอกาสก็มีนะแรงผลักดันจากผู้ใหญ่ก็มีความสุขก็มีความราบรื่นใดๆก็มีนะคะก็ขอให้หน้าที่การงานต่างๆที่คุณคาดหวังเนี่ยสำเร็จสมหวังก็แล้วกันนะคะทีนี้เราพูดถึง part ดีแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาฟังหรือต้องมา ระวังเนาะมาดูปัญหากันบ้างนะคะ ถามว่าในช่วงสองอาทิตย์นี้มีโอกาสเกิดปัญหาไหมเมื่อกี้พี่หมอบอกว่าโดยส่วนใหญ่คนวันจันทร์จะเจอกับคนที่ดีใช่ไหมคะก็คือผู้ใหญ่ที่ดีเพื่อนร่วมงานที่ดีเจ้านายลูกน้องบริวาร อ่ะบางคนเป็นอาชีพอิสระก็ partner หุ้นส่วนเพราะบางคนเป็นพ่อค้าแม่ค้าก็อ่ะลูกค้าทุกคนส่วนใหญ่ เราจะเจอกับคนที่ดีแต่มันก็มีโอกาสค่ะ Devil ตรงหน้าเนี่ยพี่หมอมองว่าก็มีโอกาสที่จะเจอกับคนที่เขาจะเอาปัญหามาให้คุณได้เหมือนกันแต่บอกเลยว่าปัญหาเนี้ยปัญหาเล็กๆปัญหาจิ๊บๆปัญหานี้ชาววันจันทร์เนี่ยสามารถผ่านพ้นไปได้อย่างแน่นอนขอแค่ให้มีสติใจเย็นๆค่อยๆคิดค่อยๆแก้ยังไงก็ผ่านได้ บางคนที่มีโอกาสได้งานใหม่นะคะอาจจะมาพร้อมปัญหาปัญหาหนึ่งนั่นก็คือเงื่อนไขบางอย่างในการทำงานนะคะอาจจะไม่ถูกใจคุณมากนักยกตัวอย่างเช่นงานที่ได้เนี่ยเงินเดือนดี งานดีตำแหน่งดีแต่ได้สถานที่ทำงานไกลอ่างานที่ได้เนี่ยดีทุกอย่างเลยแต่ติดตรงที่ว่าต้องทำงานกับชาวต่างชาติแล้วเราเนี่ยไม่เก่งภาษา แต่เขาก็เอาเรานะเขาก็รับเรานะเพราะฉะนั้นเงื่อนไขพวกนี้มันเป็นเงื่อนไขที่เราแก้ได้ถ้าเราไม่เก่งภาษาเราก็ฝึกฝน เดินทางไกลเราก็ยอมเหนื่อยหน่อยตื่นเช้าหน่อยอะไรประมาณนี้ถึงบ้านดึกหน่อยแต่มองว่ามันเป็นโอกาสดีนะคะ เทียบกันแล้วอะ ถ้าถ้าเทียบกับโอกาสเนี่ยมองว่าเงื่อนไขหรืออุปสรรคปัญหาที่เข้ามาพร้อมกันกับมันเนี่ย คุณคว้าโอกาสดีกว่าคุณอย่าไปเห็นแบบเงื่อนไขเนี้ยแล้วแบบรู้สึกว่าไม่ work แล้วทิ้งแล้วหนีพี่หมอเสียดายแทนเพราะมองว่ามันค่อนข้างเป็นโอกาสที่ดีนะอ่ะบางคนได้จับโปรเจกต์ใหญ่แต่โปรเจกต์ใหญ่นี้มาพร้อมกับเงื่อนไขที่ว่าจะต้องเสร็จภายในเวลาเท่านั้นเท่านี้คุณก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยได้หรอมันโปรเจกต์ใหญ่มากเลยนะนู่นนี่นั่นเห็นไหมคือมันมีมันมีข้อดีแต่ในขณะเดียวกันข้อดีเนี่ยอาจจะเอาปัญหาเล็กๆบอกเลยว่าเล็กๆ Devil ตรงนี้เล็กๆสำหรับพี่หมอนะคะเพราะฉะนั้นก็ทางแก้ก็คือใจเย็นๆใจเย็นๆใช้สติใช้ความรู้ใช้ความสามารถของตัวเองเนี่ยแหละค่ะในการแก้ไขปัญหารับรองว่าผ่านฉลุยทุกปัญหาแน่นอนนะคะสำหรับคนวันจันทร์นะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูการเงินกันค่ะ การเงินในช่วงสองอาทิตย์ของคนวันจันทร์เนี่ย มามองหารายจ่าย มามองหาปัญหา มองหาอุปสรรคหรือโชคลาภกันดีกว่า มีเกณฑ์อะไรยังไงบ้างนะคะ โอเค ถ้าพูดถึงการเงินนะคะ ในในดวงวันเหมือนเดิมนะ พี่หมออธิบายนิดนึงนะคะ เราจะอ่านแบบนี้เหมือนเดิมก็คือ เอ่อ คนที่ทำงานประจำไม่ต้องฟัง หมายถึงว่าฟังก็ได้แหละ แต่หมายถึงว่ามัน มัน มัน เขาเรียกว่าไง เราได้เงินเดือนมาตรฐานอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราไปรอฟังโชคลาภ โชคทางการเงินด้านอื่นๆ อะไรประมาณนี้นะคะ แต่พี่หมอขออนุญาตพูดถึงอาชีพที่เขารายได้ไม่แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยให้เขานิดนึงนะ เพราะเขาเงินมันเข้าทุกวัน บางคนก็เข้าแบบ ไม่ทุกวันหรอก แต่ว่าเป็นวีค เป็นงาน เป็นจ็อบอะไรอย่างเงี้ย เขาอาจจะอยากรู้ว่าเขาจะมีรายรับเข้ามายังไงบ้าง ขออนุญาตไปพูดถึงคนที่ทำในสายอาชีพให้เขาพิเศษ อ่า อาชีพแบบเนี้ยให้เขาพิเศษนิดนึงก็คืออาชีพอิสระนั่นเองนะคะ สำหรับคนที่ทำอาชีพอิสระนะในในด้านของรายรับนะคะ ในช่วงสองอาทิตย์นี้ต้องบอกว่ามันเป็นช่วงที่มีทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีแหละ เรื่องดีก็คือจะมีโอกาส มีคนหยิบยื่นโอกาสทางการเงินให้คุณเนี่ยเข้ามา อ่ะ ใคร ใครเป็น ฟรีแลนซ์อย่างที่เมื่อกี้พี่หมอพูด ก็เดี๋ยวจะมีงานเข้ามา ยังไงก็มีเข้ามา แต่ว่า อ่า อาจจะไม่ได้ เขาเรียกว่ายังไง ไม่ได้ ไม่ได้ได้เงินทันทีทันใดอะไรอย่างเงี้ย บางคนก็รอปิดงานก็ช้าหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหนื่อยหน่อย ในช่วงสองอาทิตย์นี้เป็นช่วงที่เหนื่อยหน่อยกว่าจะปิดงานได้ กว่าจะจบงานได้ กว่าจะได้เงินมา แต่ถามว่าได้ไหมก็คือได้ ก็คือได้ แล้วก็หลายคนเลย พี่หมอมองว่ามีโอกาส ที่อยากจะมองหา ช่องทางทางการเงินใหม่ๆให้ตัวเอง ถ้าถามว่าเจอไหมก็ต้องบอกว่ามีโอกาสเจอด้วยนะคะ เพียงแต่ว่า มันจะยังไม่ใช่โอกาสที่ ทำเงินให้คุณได้มากเท่าไหร่เท่านั้นเองค่ะแต่ถามว่าทำได้ไหมก็ทำได้ไม่งงนะคือมันทำได้แต่อาจจะไม่ได้ได้เยอะเหมือนเหนื่อยไม่เหมือนได้ไม่คุ้มเหนื่อยอะประมาณนั้นแต่มันก็ยังพอให้ได้เงินเข้ามามีเงินเพิ่มเติมเข้ามาได้นะคะสำหรับสำหรับอาชีพอิสระเนี่ยมองว่าในช่วงสองอาทิตย์นี้เนี่ยรายรับมันยังมีเข้ามายังมีเข้ามาอยู่แต่ในขณะเดียวกันรายจ่ายก็เยอะเหมือนกันนะหลายๆคนในช่วงนี้เนี่ยมีรายจ่ายเยอะเหมือนกันแต่มองหาเงินได้มองหาแหล่งรายได้ได้ทำเงินได้ไม่ต้องกังวลนะคะทีนี้มันจะมีบางคน ที่เราพูดถึงรายรับเนี่ยพี่หมอขอพูดถึง เกณฑ์ของการเอ่อ ไม่อยากใช้คำว่า ถูกหลอกถูกโกงอะแต่รู้สึกอะถูกโกงได้อยู่อะแต่ไม่ถึงขั้นถูกหลอกอารมณ์เหมือน อะอย่างบางคนไปเซ็นสัญญาจะทำงานทำจ็อบจ็อบหนึ่งอย่างเงี้ย ตอนคุยตอนเซ็นสัญญาเราก็ดีลกับเขาแบบดิบดีเราก็อ่านสัญญาดีทุกอย่างเลยนะคะแต่เราจะรู้สึกว่าผลประโยชน์ที่เราได้อะมันไม่คุ้มเลยเท่าที่พี่หมอเห็นนะมีหลายคนเหมือนกันอาจจะเลือกเท เลือกเทงานคือยอมเทไปเลยในขณะที่บางคนถ้ารับเนี่ย พี่หมอมองว่าคุณจะรู้สึกเหมือนคุณถูกเอาเปรียบ อืมก็คล้ายๆถูกโกงไหมแต่ถูกโกงมันโกงมันเหมือนเขาตั้งใจมาโกงเราเนาะแต่อันเนี้ย จะบอกว่าไงดีอะคุณเหมือนคุณรู้ตัวรู้ตัวว่ามันต้องทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะถือว่าเป็นข้อเสียนิดนึงเนาะในเรื่องของรายรับแต่มันไม่ได้แย่มากนะที่พี่หมอมองมันอาจจะเป็นอารมณ์แบบ ทำแล้วมันไม่คุ้มเหนื่อยทำแล้วแล้วผลประโยชน์ผลตอบแทนมันไม่ดีอย่างที่คิดมากกว่าแต่ถามว่ามันได้ไหมคือมันก็ได้อะถ้าไม่ได้คาดหวังกับ ผลตอบแทนขนาดนั้นนะคะ เราคาดหวังแค่ว่าเราอยากได้งานเพิ่มอยากได้เงินเพิ่มอันนี้พี่หมอมองว่า ทำไว้รับไว้ก็ ก็โอเคนะอืมมันก็ไม่ได้แย่ถ้าไม่มองกันเรื่องความคุ้มนะแต่ถ้ามองตรงนั้นพิจารณาตรงนั้นเป็นหลัก ก็อาจจะต้องปล่อยอ่าก็อาจจะต้องปล่อยถ้าเลือกความสุขตัวเองเป็นหลักหลายมันแล้วแต่คนเลยนะคะอันนี้พูดยากบางคนเขาเขาเลือกแบบเงินบางคนเขาเลือกความสุขความสบายใจก็อยู่ที่ตัวเราเองนะ ทีนี้เรามาพูดถึงรายจ่ายนะคะอ๋อเดี๋ยวขอพูดถึงโชคลาภก่อนเพราะว่าอาชีพอื่นๆรอฟังเนาะอาชีพพนักงานประจำเขาก็รอฟังอยู่ว่ามีเกณฑ์นี้ไหมนะคะในเรื่องของโชคลาภสองอาทิตย์นี้ยังไม่เด่นอ่ายังไม่เด่นแต่ถ้าใครเนี่ยต้องการความช่วยเหลือทางการเงิน ในช่วงสองอาทิตย์นี้เนี่ยมันมีเกณฑ์ที่เวลาคุณจะไปหยิบยืมใครไปขอความช่วยเหลือใคร ในด้านการเงินถ้าจำเป็นนะคะใช้คำว่าถ้าจำเป็น มองว่ามันโดดเด่นเรื่องนั้นขึ้นมาก็คือมีเกณฑ์ที่คุณเนี่ยจะได้รับความช่วยเหลือได้รับการอุปถัมภ์ทางการเงินเข้ามาแต่ก็เหนื่อยพูดเหนื่อยเจรจาเหนื่อยกว่าจะได้แต่ก็ได้นะถือว่าเป็นพอจะเป็นโชคให้ได้นิดหน่อยแต่ไม่ถึงขั้นโชคลาภนะคะทีนี้เรามาดูรายจ่ายกันบ้างภาระส่วนใหญ่ของคนเกิดวันจันทร์ในช่วงสองอาทิตย์นี้เนี่ยก็มองว่ามันเกิดจากภาระหนี้สินหนี้สะสมต่างๆนานาน่ะหลายๆคนเนี่ยจะ เครียดนะที่พี่หมอเห็นหลายคนค่อนข้างเครียดกับสภาวะทางการเงินของตัวเอง แต่พี่หมอจะบอกอย่างนี้ค่ะรายรับของคนวันจันทร์เนี่ย หรือว่าสถานภาพทางการเงินของคุณเนี่ย มันค่อนข้างดีนะ <laughs> เอาจริงๆนะแต่ตัวเราเนี่ยอาจจะไปโฟกัสคือเวลาเราโฟกัสแค่รายจ่ายอ่ะมันเครียด ที่พี่หมอเห็นอยู่ตรงเนี้ยถ้าเราโฟกัสแค่รายจ่ายปุ๊บเราเครียดทันทีแต่ถ้าเรามองทั้งสองอย่างประกอบกันเราจะรู้ว่าเออเงินเราก็ยังหามาจ่ายได้นะเรายังมีช่องทางทำเงินเข้ามานะเดี๋ยวสิ้นเดือนเราก็มีเงินแล้วนะเดี๋ยวเงินเดือนเราก็เข้าแล้วนะถ้ามองแบบนี้เมื่อไหร่อ่ะมันจะมันจะไม่ได้เครียดมันจะเห็นทันทีว่าเออมันก็ยังไปได้ อ่ะมันก็ยังไปได้แต่ถ้าใครหลายคนไปจดจ่อที่ภาระหนี้สินพี่หมอมองว่ามันจะเครียดนิดนึงถามว่า คุณแก้ปัญหาได้ไหมเอาจริงๆพี่หมอมองว่าปัญหาหนี้สินน่ะคนวันจันทร์เนี่ยแก้ได้ แก้ได้มันอาจจะไม่ได้แก้ได้ในสองอาทิตย์นี้หรอกแต่ว่ามันแก้ได้ท้ายที่สุดเดี๋ยวเดี๋ยวคุณก็จะค่อยๆปลดมันไปได้ทีละตัวทีละตัวทีละตัวทีละ step ทีละขั้นตอนนะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่ามันมีเกณฑ์ในเรื่องของคนมาช่วยเพราะฉะนั้นถ้าใครต้องการความช่วยเหลือไม่ไหวจริงๆเดือดร้อนจริงๆจำเป็นจริงๆคุณมีเกณฑ์นี้อยู่ลองมองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลังดูซิมีใครพออุปการะพอช่วยเหลือเราได้ไหมในเรื่องของการเงินในช่วงนี้ลองไปคุยกับเขาดูก็พอจะช่วยได้นะคะ อ่ารายจ่าย นอกเหนือจากภาระหนี้สินทั่วไปที่เรามีแล้วนะคะพี่หมอมองว่าในช่วงสองอาทิตย์นี้เนี่ยมันจะมีเกณฑ์เรื่องของการเจ็บป่วยนะเรื่องสุขภาพนั่นเองที่อาจจะต้องจ่ายแต่ถ้าเอาชัวร์อย่างที่บอกค่ะ เราเราจะฟังการงานการเงินก่อนถูกไหมถ้าเอาชัวร์เดี๋ยวเรารอฟังสุขภาพอีกทีหนึ่งก็จะรู้ว่าเออมีเกณฑ์สุขภาพขึ้นมาแบบชัดเจนไหมแต่ถ้าเอาตรงนี้มองว่าตรงนี้มีในเรื่องของการจ่ายกับเรื่องของปัญหาสุขภาพอาจเป็นปัญหาของเราเองหรือปัญหาของคนในครอบครัวก็ได้นะคะ แล้วก็ รายจ่ายที่เกี่ยวกับยานพาหนะการเดินทางนะคะจะขึ้นค่อนข้างเยอะ แล้วก็ใครที่ อยู่ใน part ของ การลงทุนนะทำแล้วทำอยู่แล้วนะคะไม่ใช่ว่าเพิ่งจะมาลงทุนในช่วงสองอาทิตย์นี้นะทำมาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆต้องบอกว่ามันพอเห็นนะอย่างที่พี่หมอบอกแหละคุณทำอะไรไว้ก็ตามคุณทำอะไรก็ตามมันมันเห็นเงินแต่ว่าขอพูดถึงคนที่เป็นนักลงทุนนิดนึงแล้วกัน สายลงทุนไม่ว่าจะลงทุนกับอะไรก็ตามนะคะพ่อค้าแม่ค้าเจ้าของกิจการไปจนถึงการเล่นหุ้นต่างๆนานา ในช่วง เอ่อสองอาทิตย์นี้เนี่ยคุณพิจารณา คู่ partner คู่หุ้นส่วนคุณให้ดีถามว่า เขาแย่ขนาดนั้นเลยเหรอพี่หมอมองว่าไม่แต่ว่ามันมีเกณฑ์ของอย่าลืมว่าคุณมีขึ้นเกณฑ์ของการถูกโกงในบางคนอาจจะมาพร้อมๆกันได้หมดเลยนะคะ อ่าเขาอาจจะเอาเปรียบคุณผลประโยชน์ไม่ลงตัวใดๆอันนี้คือข้อเสียทางการเงินที่มีโอกาสเกิดมันจะมองเป็นรายจ่าย ได้ไหมอ่ะ ไม่ได้เนาะมันไม่ใช่รายจ่ายแต่มันเหมือนเงินที่เสียไปแบบ เอ่อเหมือนเราควรได้แต่ไม่ได้อะไรทำนองนี้ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อ่ะอาจจะต้องไประมัดระวังดีๆหรือใครคิดจะลงทุนอะไรเพิ่มเติมกับใครในช่วงนี้คิดให้ดีก่อนมองว่าผลประโยชน์มันดูไม่เท่ากันอยู่นะคะอันนี้ขึ้นเตือนมาอ่ะอันนี้ก็จะเป็นการงานการเงินของคนเกิดวันจันทร์คิดว่าอ่า อ่านกระชับขึ้นไหมอยากได้คอมเมนต์ตรงนี้มากเลยเพราะว่าช่วงนี้พี่หมอยังโดนติเรื่องนี้อย่างที่บอกนะคะอยากจะทำให้คลิปเนี่ยมันมันกระชับขึ้นนะคะถ้าเกิดทุกคนฟังแล้วรู้สึกว่าเออมันก็ดีขึ้นแล้วไม่พูดเรื่อยเปื่อยก็แนะนำได้หรือถ้ามันยังมีอยู่มากน้อยแค่ไหนก็แนะนำพี่หมอได้นะคะจะพยายามปรับให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะไม่อยากให้คลิปมันฟังแล้วน่าเบื่อ แล้วก็เดี๋ยวพออ่านการงานการเงินความรักสุขภาพดวงดวงวันนะคะ ครบเจ็ดวันแล้วครบทุกเรื่องแล้วเดี๋ยวเดือนสิงหาพี่หมอจะทำ Pick a Deck pickacard หัวข้อใหม่ๆแปลกๆมาให้เล่นกันเยอะขึ้นนะคะฝากทุกคนติดตามคลิปใหม่ๆในช่องด้วยนะคะยังไงก็ขอขอบคุณคนวันอังคารอืมคนวันจันทร์คนวันจันทร์ใจไปอยู่วันอังคารและขอขอบคุณคนวันจันทร์ทุกคนมากๆเลยนะคะขอให้เป็นช่วงสองวีคที่ดีของคุณนะคะใดๆก็อย่าเครียดนะมันคือดวงรวมนะคะทุกคนฟังกันแบบสนุกๆนะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ